สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ พ้อกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีไล่ผัวหนีพี่น้อง เอาไปหมอน
ไล่ผัวหนีติ ไล่ผัวหนีติ
เงินเดือนออกจั่งมาบ้าน เงินเดือนบ่ออกบ่ต้องมา
เงินเดือนออกบ่มา เงินเดือนบ่ออกมา ว่าสิ
ก็บ่ต้องเข้าบ้าน ไปอยู่ไสก็ไป ไล่หนีแล้วพี่น้อง เบิ่งลาวขนของลาวกลับบ้านลาวแล้ว ลาวเครียดหลาย ที่เขาไล่หนี วันนี้รับบทเป็นรถส่งอะไร เอายางไปส่งเจ้ายอดอัศวินนะคะ แล้วก็แหนบ น้ำมันโครง น้ำมันเครื่อง อุปกรณ์พร้อม เอา เจ้าของคือเอาน้ำใส่ไปนำ
น้ำแป๊บ
คือบ่เทออก มันอึดปานนั้นติ น้ำนำบวกนำหยังก็สิบ่มีติ ขี่ไปมันก็สิบ่คุขวมติ โอ้ย ส่ำนี้เนาะ มีซุอย่างพี่น้อง อะไหล่ แหนบ เนิบ เตรียมพร้อม เดี๋ยวเบิ่งก่อนทางในมีหยังแหน่ อุปกรณ์ทำมาหากิน เอา เจ้าของเอาถังผ้าไปใส่
หลังบ่
เฮ้ยยะ ผ้าห่มก็มีพี่น้อง ผ้าห่ม เสื้อผ้าหน้าแพร หม้อแบตก็มี ว่าสิไปไต่อึ่งนำติ โอ้ย พกฮอดหม้อแบตบัดนี้
กด กด
ล็อกบ่ หม้อแบต โอ้ ครีมตัวนี้รถพัง รถพังใส่บ่ได้เด้พี่น้อง ใส่ได้แต่นำหน้า ครีมกันแดด แดดมันแฮงเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ทาครีมกันแดดนำหน้า ยังบ่เข้าฝ้า หน้าดำคล้ำเครียด โอ้ อันนี้คลังสติกเกอร์ อันนี้น่ะติบ่จำเป็น บ่ต้องเอาไปดอกนี่
อิหยัง
สมุดเล่มรถนี่จักเอาไปหยัง
โอ้ย มันอยู่หม่องมันก็แล้ว เผื่อเจ้าหน้าที่ถามหาเราจะได้ให้เขาดู
โอ้ย เขามีแต่ถ่ายเอกสาร ของแท้เขาติดบ้านไว้ นี่ผู้ใดก็เอาของแท้ไปใส่รถดอก เบิ่งเกิบย่านเบิด มื้อนี้ก็สิเอาคันนี้ออกเฮ็ดงาน จักมื้อใดเพิ่นสิมาบ้าน สิไปอยู่นำลูกน้องว่าซั่นว่า หลังสงกรานต์ไปหาเงินหาคำ ปลายทางก็นู่นเลยค่ะ อำเภอกระสัง ทีมงานสจริตดำนะคะ เพราะว่าเสี่ยมอสอยู่นู่น โทรมาบอกว่าแหนบหักนะคะ ตี๋เล็กก็เลยจะเอาแหนบไปส่ง แล้วก็ไปเปลี่ยนยาง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ หลายๆ อย่างเนาะ ก็เลยให้ไปอยู่นู่นเลย สัก 2-3 วันค่อยกลับ ไปกลับบ่ไหวดอกพี่น้อง น้ำมันก็แพง ค่าใช้จ่ายก็หลาย บ่ชนะเที่ยวไปเที่ยวมา เดี๋ยวให้เบิ่งภายในก่อน นี่ภายใน เจ้าโชคมั่งมี โอ้ ย้อนแสง โอ้ ดูจากเงาวันนี้ทำไมแต่งตัวแซ่บจังเลย ก็จะให้พารวยอยู่บ้านนะคะ พักผ่อน พารวยออกงานมาเยอะแล้ว กระเป๋าเอาแล้วบ่ ไปอันยามไปจอดเติมน้ำมันนั่นอย่าลืมเบิ่งเด้อ บัดสิคาแต่แนมผู้สาวอยู่ในปั๊ม บัดเขาสิเติมน้ำมันให้ผิดเด้ เฮ้ย น้ำมันยังหลายบ่
ต้องเติม
ไปหาเงินให้เขาก่อน บ่มี ยืมแหน่ เขาเหลือเงินอยู่บ่จักบาทเอง เขาสิเอาไปใช้ ยืมเงินลูกชายก่อน ยืมเงินลูกชายให้สามีไปทำงาน ให้ไป 2,000 พอ พอบ่พอก็ซ่าม เบิดแล้ว อ้าว บ่พอก็หาจ่ายเองเด้อ บ่มี เออ รถคือดังสั่น บ่พอหาใช้จ่ายเอง
ซื้อกรองน้ำมันเครื่อง
ก็เขามีแค่นั้น
เติมน้ำมัน
ยืมเงินลูกมาเบิด 6,500 แล้ว เบิดละ นำเขาเหลืออยู่ 900 บ่พอก็หาจ่ายเองเด้อ เบิกเถ้าแก่ ไปหาเถ้าแก่ก็เบิกนำเถ้าแก่เอา เขาเจ้าเห็นเฮาเว้าก็สิว่าเฮาบ่มีเงิน หรือว่าเฮาอิหยัง บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง คือเงินที่เอาไว้ใช้จ่ายอะ ก็คือกะว่าสิให้ฮอดเงินเดือนออก แต่ว่ามันบ่ฮอด มันช็อต ก็ต้องยืมลูก เพราะว่าเงินส่วนฝากก็คือมันเบิกบ่ได้ เงินที่ฝากประจำก็คือมันถอนไม่ได้นะคะ ตอนนี้ตี๋เล็กกำลังจะไปทำงาน อีกจัก 2-3 มื้อเพิ่นจั่งสิมาบ้าน บ่รู้ น่าจะแน็กหรือเปล่า น่าสิแน็กหรือเปล่า อากาศร้อนนะคะ ดีแต่มีแอร์ ใส่ไก่
ไก่ในรถ
ไป
ออกไปไหน ทำงานไส รู้เลยว่าไปไหน
ลูกชายไปเที่ยวสงกรานต์เพิ่งกลับ บอก
ไก่มาก
เอาเลื่อนรถออกก่อน พ่อสิเอารถออก เลื่อนออกไปทางใด ตีไปทางใด
ไปซื้ออัน
เลื่อนไปทางหน้าก่อน พ่อสิไปทางพี้ รถร้านมันเปิดบ่ล่ะ น้องแน็กกลับมาจากเที่ยวสงกรานต์บ้านปู่นะครับ น่าจะเป็นปู่มาส่งนะคะ ไปตั้งแต่วันที่ 10 เขาเพิ่งมาส่ง ไปแล้ว ยังไงก็
แม่บึ้ง
ไปชมต่อที่ช่องตี๋เล็กสายมันนะคะ ว่าตี๋เล็กจะพาเจ้าโชคมั่งมีถึงฝั่งถึงฝาหรือเปล่า เพราะว่าวุ้นไม่ได้ไปด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้เดินทางปลอดภัยให้ถึงจุดหมายปลายทางอย่างสวัสดิภาพนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ